สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักซีลาวจ้าพี่น้องจ้า อ่อมแบบบ้านๆเฮา ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้องจ้า แจ่วเพี้ยขมๆพี่น้อง อ่อมเนื้อวัวจ้าพี่น้องจ้า เป็นเศษเนื้อวัว พี่น้อง ให้มันหลาย แซ่บพี่น้อง หิวข้าวจ้า แจ่วเพี้ยขมจ้า อ่อมใส่ผักซีลาวใส่หัวหอมจ้า น้ำสะอาดจ้ะพี่น้อง ผักใหญ่นี่มันแซ่บเลยพี่น้องจ้า อันนี้แจ่วเพี้ยเด้อจ้ะ บีขมๆ ผักธรรมชาติปลอดสารจ้ะ ล้างสะอาดเลยพี่น้อง ไปซื้อของเพิ่นปลูกเลยจ้ะ แซ่บเลยจ้ะ แซ่บหลายพี่น้องจ๋า คือสิบ่หมดดอกจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วกินน้ำลงหวานกล้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่เพ็ญด้วยพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ